ไหว้สาป้อหลวงคร
ครัับ
บ ป้อหลวงสบายดีเนาะ
ครับ สบายดีครับ
ค่ะ มันได้ยินข่าวว่าเป็นหนุ่มโสดนี่นะ <laughs> ก่อนอื่นบอกเปิ้นฮ้องว่าแฟนคลับกั๋นเน่อ
<laughs>
ป้อหลวงโสดอยู่นะครับ
ครับ
ป้อหลวงบุญเลิศโสด ป้อหลวงครับ ตังหน้านี่มันคืออย่างนี้ เนี่ย ตังตี้หันวายไปเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือด้ายสายสิญจน์ครับ ด้ายสายสิญจน์ของล้านนา ของอำเภอสันป่าตอง ของเมืองเหนือบ้านเฮา ของเจียงใหม่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ด้ายสายสิญจน์นี้มันก็มาของโบราณ ตั้งแต่เฮาน้อยแล้ว มันก็เปิ้นกระจายกั๋นมาตั้งแต่เมื่อเฮาเป๋นละอ่อนจ๋นเฮาต๋าย เปิ้นก็ดึงศาสนาพุทธเฮานี่ ก๋านทำบุญเรื่องด้ายสายสิญจน์
ครับ
งานมงคลอย่างนี้มันก็มีอยู่ตลอดไปเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็เลยกึ๊ดใจ๋ว่า เออ งานด้านนี้ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต๋ามฮีตต๋ามฮอยของประเพณีคนเมืองเหนือเฮา
ครับ
เพราะเป๋นงานบุญงานเกิด หรือว่างานสืบจะต๋า งานสิริมงคลต่างๆ ด้ายสายสิญจน์นี้เปิ้นก็ใจ๊กั๋น ผมก็เลยคิดค้นทำด้ายสายสิญจน์นี้สู่หื้อกับปี้น้องทั่วไปตี้ว่าเผื่อเปิ้นจะมีงานบุญงานหยัง
ครับ
บ่ได้ยุ่งยากต้องไปหาด้าวมาสานอย่างสมัยก่อน
ครับ แม่น แม่น
ผมก็เลยค้นคว้าทำแล้วก็ออกสู่ตลาดไปทั่วภาคเหนือ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เจียงใหม่ พะเยา เจียงฮาย แป้ น่าน บางทีก็ไปถึงแม่ฮ่องสอน
ครับ
บางทีก็ไปนครสวรรค์
ครับ
บางทีก็ไปทางภาคอีสานก็มี
ตู้
เพราะว่า
<laughs>
สินค้าตั๋วนี้ผมคิดแล้วว่ามันก็ต้องได้ใจ๊กั๋นอยู่ตลอด กุ้มเจ้นศาสนาพุทธของเรา
ครับ ครับ อ๋อ ก็เลยเป๋นจาอี้เลยเนาะเป๋นด้ายสายสิญจน์ตี้สำเร็จรูป
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือหยังอ้อ
อันนี้คือเป๋นด้ายก๋ำครับ ด้ายก๋ำนี้เปิ้นจะเอาไว้ใจ๊สำหรับว่าซื้อรถใหม่ รถเครื่อง มัดมือรถ เปิ้นก็ใจ๊ด้ายตั๋วนี้หรือว่าจะปกบ้านใหม่
ครับ
แป๋งบ้านใหม่ ตี้ว่าจะเอามัดเสามงคลตี้ว่าห้วยมีบ่าป๊าว
ครับ
มีก้วย
ครับ
เปิ้นก็จะใจ๊แบบนี้มัด เพราะว่ามันเส้นมันจะใหญ่หน้อย
ครับ
หรือว่าเอาไปเป๋นล้วงสารทหื้อกับศพ หรือว่าผีต๋ายตี้เปิ้นเสียชีวิตแล้ว ตี้เอาล้วงปื๊นสารท เปิ้นก็จะใจ๊ตั๋วนี้ หรือว่าจูงศพเข้าป่าจ๊าก็จะใจ๊ตั๋วนี้
ครับ
อันนี้เป๋นด้ายก๋ำ
ด้ายก๋ำ
และตั๋วนี้นี่จะเป๋นด้ายมัดมือ
ครับ
ในงานมงคลแต่งงานบ้านใหม่อะหยังตี้จะมัดมือสู่ขวัญอะหยัง
ครับ
เพราะจ๋ำนวนมันก็ 25 เมตร อ๋อ เมื่อว่าเปิ้นบ่หลาย งานเปิ้นคนเปิ้นบ่หลายก็เปิ้นก็ใจ๊ตั๋วเล็ก
ครับ
แล้วขยับมาก็ 50 เมตร
50 เมตร
50 เมตรนี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาแหมน้อยเผื่อว่าถ้าว่าเปิ้นจะมีก๋านตี้ว่า
ครับ
เออ คนจะหลายมาแหมน้อย เปิ้นจะเอาตั๋วใหญ่มาก็จะเปลือง แต่เปิ้นก็ซื้อหมอก 50 เมตรนี่ไป
อ๋อ
อันนี้สมมุติว่าเปิ้นจะสืบจะต๋างานมงคลงานหยัง เปิ้นล้วงด้าย บ้านเปิ้นอยู่ไก๋จากถนน เพราะว่าถนนนี่เปิ้นจะใจ๊ 100 1,000 เมตรนี่แหละ อันนี้จะดึงเข้ามา ครับ เข้าหมู่บ้าน แล้วก็ล้อมรอบบ้าน ถ้าบ้านใหญ่เปิ้นก็ใจ๊ประมาณ 100 เมตร 200 เมตร 500 เมตร ใหญ่สุดก็คือ 1,000 เมตร 1,000 เมตรนี่ก็ระยะยาวก็เป๋นกิโล
ครับ
อันนี้ถ้าเป๋นงานสืบจะต๋านี่เปิ้นก็ส่วนมากจะใจ๊เป๋นสายเมรุ ครับ ล้วงต๋ามถนน
อ๋อ
แล้วก็ตี้เปิ้นจะดึงเข้าบ้านใผบ้านมันก็ใจ๊ตั๋วประมาณมอกอี้
ครับ
และอันนี้บางทีก็อย่างละอ่อนบ่าเดี่ยวตี้เขาเฮียนมา เปิ้นเขาว่างก๋านว่างงาน เขาก็เอามาถัก
ครับ
เอามาถักหื้อมันมีลวดลายเหียหน้อย แล้วขายไปในเพจ
ครับ
ขายไปในเพจ พอดีงานมงคลแต่งงานอะหยังก็ดี เพราะว่าบางคนอย่างสมัยก่อนเปิ้นใจ๊ก้าอี้มัด
ครับ
เปิ้นบ่มีลวดลายหยัง ละอ่อนบ่าเดี่ยวเขาจ้างประดิษฐ์ประดอย เขาก็เอามาฮับจากตี้ป้อนี่ไป แล้วเขาไปถัก ถัก ถัก
ครับ
แล้วขายไปในเพจตวย อันนี้มันก็จ้วยหื้อละอ่อนมีรายได้ไปตวย
ครับ
อันเป๋นอย่างอี้
อันนี้เป๋นอาชีพหลักของป้อหลวงเลย
อันนี้อาชีพหลักครับ
แล้วก็เป๋นคนตี้ทำคนตี้ใหญ่ตี้สุดในเจียงใหม่เลย
ครับ อย่างเมื่อก่อนนี่ก็บ่มีใผ มีก้าผมทำคนเดียวแล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าอาจจะมีหรือบ่มี
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้บ่มีใผ ผมคนเดียวอะ เจียงใหม่ ครับ เพราะว่าผมส่งหลายจังหวัดก็มีก้าด้ายผม มันก็บ่มีด้ายใผ แต่บ่าเดี่ยวนี้อาจคงจะมีพ่องกาจะทำขนาดไหนพ่องก็บ่ฮู้เนาะ คงจะมีหรือว่าบ่มี แต่ของผมก็มีลูกค้าผมอยู่ตลอด
มีตลอดเนาะ
มีตลอดครับ
ส่งภาคเหนือ
ส่งภาคเหนือครับ
แล้วผมถามแหมอย่างนึ่ง เมื่อก่อนมันเป๋นด้ายอี้อะเนาะ เวลา
เมื่อก่อนเป๋นด้ายอี้ครับ แม่น
แล้วมาพัฒนามาเป๋นจุม เป๋นจุม จุม
ครับ
เป๋นแก่นนี้ได้จาใด
ถ้ามันเป๋นอย่างอี้นี่ ถ้าว่าเปิ้นจะมัดมือมันก็ต้องได้สาว มันก็ยุ่งยากเนาะ มันก็ยุ่งยาก ก็เลยว่า เออ เฮาก็มาคิดค้นว่า เออ อ๋อ เฮาก็คิดหาเครื่องจักรอะหยังมาเล็กน้อยมาประกอบ แล้วก็เอามาทำหื้อมันเป๋น หมุนออกมาเป๋นเก้าเส้น หื้อมันสะดวกก็หื้อกับคนใจ๊ครับ
ครับ ในนี่คือเก้าเส้น
เก้าเส้นครับ
ก๊อบกั๋น
เปาะกั๋นเป๋นเก้าเส้น แล้วใจ๊งานได้เลย อ๋อ ใจ๊งานได้เลย
ทุกขนาดจะเป๋นเก้าเส้น
เก้าเส้นหมดเลย ตั้งแต่ 25 เมตรจนถึง 1,000 เมตรครับ
ต๋ามวิถีของบ้านเฮา
ต๋ามวิถีของบ้านเฮา
ตี้จะต้องมีเก้าเส้นอยู่แล้วเนาะ
ครับ มันต้องมีเก้าเส้น ด้ายงานมงคลอย่างต้องมีใจ๊เก้าเส้นกู้อย่าง เพราะต๋ามคนเฒ่าแก่ว่างานเก้านี่มันก้าวหน้า
ครับ
มันจะดีทุกอย่าง
นั่นกะ ผมว่าผมไปงานไหนก็แล้วแต่ ก็จะหันอี้เนาะ
ครับ
คนเฒ่าเปิ้นจะหิ้วนี่มาละ
ครับ ใจ้ละ ได้ จะมีกู้หลังหอหลังเฮือน
แล้วเปิ้นก็ไปซื้อต๋ามร้านก๊าตี้อยู่ใก้บ้าน
ครับ
อ๋อ เป๋นว่าแหล่งผลิตอยู่ตี้สันป่าตอง
ครับผม
อันนี้บ้านหยังครับ
อันนี้บ้านพระบาทยางหวีดครับ
บาทยางหวีด
หมู่ 3 ตำบลบ่อขุนหวาน
ครับ โทรศัพท์เบอร์หยังนี่
089 950 4113
ครับ ถ้าใครได้
ครับ
โรงงานแต๊ๆ ราคา ครับ โรงงานแต๊ๆ จำนวนนัก
จำนวนนัก ถ้ามีจำนวนนักๆ แต่ผมก็มีราคาพิเศษหื้อบางส่วนเนาะ
อ๋อ ครับ
ค่าน้ำมันรถน้ำมันราง
ครับ โทรมาต๋ามนี่เลย
ครับผม
เอาไปส่งถึงตี้เลย
ส่งถึงตี้เลยครับ บริการถึงตี้เลย
ครับ เอาละครับ ฮู้ละ แล้วก็แต่ผมอยากจะหื้อป้อหลวงปาไปผ่อวิธีขั้นตอน
ครับ
กว่าจะมาเป๋นด้ายจาอี้เนาะเป๋นก๋ำ
ครับ ครับ
แล้วก็หรือเป๋นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เยียะจาใดก่อน
ตั๋วเครื่องตั๋วตี้ทำด้ายก๋ำนี่ พอดีมีบ้านลูกสาวหางดง อันนี้เปิดสาขาสองอยู่ตี้หางดงเนาะ
อ๋อ นี่นะ
อันนี้ทำอยู่ตี้บ้านลูกสาวหางดง
ถ้าเป๋นแบบก๋ำ
ครับ แบบก๋ำผมจะทำอยู่ปู๊น
ครับ
ถ้าตั๋วนี้นี่ทำอยู่ในโรงงานนี้
อ๋อ ปาผมไปผ่อได้ก่อ
ได้ครับ
อ๋อ ไป เอานะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม กั๋นนี้เฮาจะได้หันวิธีก๋านทำด้ายสายสิญจน์ออกมาเป๋นแก่น
เริ่มแรกเฮาก็เอาไปตี้ทำกระดาษก่อนเนาะ
อ๋อ ไปทำในกระดาษก่อนครับ อันนี้บ้านป้อหลวงเนาะ
ครับ บ้านผมครับ
อันนี้บ้านป้อหลวง ผมบ่ใส่ก็ได้ครับ
ผมบ่ใส่อะ
ครับ บ่ใส่ละ อันนี้บ้านป้อหลวงงามๆ เนาะ
ครับ
โอ้ ใหญ่ตวย แล้วนี่คือมุมหยังครับนี่
อันนี้คือนายของด้าย นายตี้เฮาเอาไปเอาจะใจ๊ด้ายเคียน ครับ เฮาต้องใจ๊กระดาษตี้ว่ามีคุณภาพตี้แข็งตวย
ครับ
กระดาษอ่อนมันก็บ่ได้ มันต้องใจ๊กระดาษตี้แข็ง
อ๋อ
กระดาษนี้ผมก็ประมูลได้มาจากโรงงานเพราะว่ากระดาษมันนี่จะมีความสม่ำเสมอกั๋น
ครับ ครับ
ถ้ากระดาษทั่วไปนี่มันจะขนาดมันบ่เต้ากั๋น มันก็ทำหื้อเฮาล่าช้า
แล้วเอามาม้วนๆ เป๋นอี้เนาะ
ครับ เอามาแล้วเฮาต้องมาเข้าเครื่องตัด
อันนี้เครื่องตัด
ครับ อันนี้เข้าเครื่องตัดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เฮาตัดตรงนี้แล้วก็มาม้วน แล้วก็มาทำออกมา คือ ครับ เป๋นรูปทรงอย่างนี้
อันนั้นเป๋นปิมของมัน
อันนั้นเป๋นปิมของมัน
อ๋อ
อันนั้นเป๋นปิมของมัน
คือเป๋นรูปทรงนี้ได้ละ
ครับ
แล้วก็ไปไหนต่อครับ
แล้วก็เอาเข้ามาหาด้าย
ครับ เอาละครับ อันนี้จะไปหาด้ายละ มันมีขั้นตอนของมันอยู่เนาะ
ม้วน ม้วน
อันนี้ก็เป๋นบริเวณโฮงงานทำเนาะ
ครับ โฮงงานบ่ใหญ่เต้าใด แต่ก็มอกบ่เลี้ยงครอบครัว
ครับ
อันนี้เป๋นเครื่องปั่นของด้าย อันนี้ประกอบเอง
ครับ
ประกอบเอง ค่อยค้นคว้าประกอบมา
ฮะ
ด้ายทุกแก่นจะต้องเป๋นเก้าเส้น
เก้าเส้น
จะต้องมีเก้าลูก
อ๋อ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ครับ
อ๋อ แล้วเอาไปขึ้นซึ่นหั้นห้อยหั้น
เอาขึ้นมาแล้วเข้าหาเครื่อง
เข้าหาเครื่อง
นั่ง
อันนี้ก็เป๋นเครื่องรวมเก้าเส้นมาป๊อกั๋น
เครื่องรวมอยู่ตรงนี้
อ๋อ ลองหื้อน้องเปิ้นทำผ่อลอ
ลองทำผ่อ
อันนี้เป๋นเครื่อง เปิ้นฮ้องว่าเครื่องหยังนะ
เครื่อง อันนี้เครื่องปั่น เครื่องกอ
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 ครับ อันนี้เป๋นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนาะ
อันนี้ก็จะว่าไปก็ยังบ่เชี่ยวชาญ แต่มาใหม่อยู่
มาใหม่อยู่เนาะ แต่ก็เริ่มเก่งแล้ว
ก็เริ่มเก่ง
อ๋อ น้องเปิ้นก็ต้องปั่น
ด้ายทุกลูก เฮาจะต้องเอาด้ายมาวางหื้อมันครบเก้าเส้น
ครับ วันนั้นเปิ้นเอาใส่หยัง
เอาใส่เพราะว่าหื้อมันแน่น หื้อมันมั่น และด้ายเฮาจะได้ออกมารูปทรงงาม
ครับ อ๋อ ต้องใส่หื้อมันแน่นเนาะ
แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็ต้องดึงออก
ครับ อ๋อ
เครื่องเฮานี่เฮาจะตั้งเวลาไว้ ครับ ระยะขนาดเต้าใดเต้าใด เฮาจะจับเวลาไว้หื้อมันตรงเหมือนกั๋นทุกแก่น
ครับ คือมันฮู้เวลาฮู้ขนาดแล้ว
ฮู้เวลา ครับ แล้วเฮาก็ต้องติดจ๋ำนวนมันว่าความยาวเท่าไหร่ เฮาต้องมี ครับ สติ๊กเกอร์เขาติดนำกำ
มันจะได้ขนาดความยาวมันได้เลย
ความยาวได้เลย
อันนี้ก็เปิดสวิตช์เลย
เปิดสวิตช์เลย
อ๋อ แล้วอันนี้ก็ใจ๊มือหมุนจ้วย
อันนี้เพราะว่าอันน้องนี่มันยังบ่เก่ง ถ้ามันเก่งแต๊เครื่องมันจะอันนี้เอง อันนี้ผ้ามันจะหลวมหน่อย แป๋งงามๆ
อ๋อ อันนี้มันก็จะหมุนไปเลย
หมุนไปเลย
อ๋อ แล้วมันก็จะหยุดอัตโนมัติ
เพราะว่าเครื่องนาฬิกามันจะอันนี้อยู่หั้น ใครตั้งเวลาไว้ตรงนั้น มันจะตั้งเวลาไว้
อ๋อ เป๋นจาอี้ลู่ แล้วไปได้สูตรไหนมาเนี่ย เครื่อง
อ๋อ อันนี้ผมก็ค้นคว้ามากำน้อยกำน้อย
เนาะ
ค้นคว้ามากำน้อยกำน้อย
กว่าจะมา
ค่อยประดิษฐ์ประดอยไป
เครื่องนี้ขายกั๋นนี่
เอา เครื่องนี้ขายบ่ได้ครับ บ่ได้ เครื่องนี้ขายบ่ได้ อันนี้มัน โอ้ เลี้ยงลูกผมจบ ป.ใหญ่มาแล้ว อันนี้นะ
นี่นะ
เลี้ยงละอ่อนสองคนจ๋นเฮียนจบมาแล้ว โอ้ กับเครื่องอันนี้
กับเครื่องอันนี้นะ
ครับ
อันนี้ได้แล้วครับๆ
งาม
อันนี้จะแป๋งเลยเนาะ
เพราะคนงานเขาก็ มันก็มา มันก็บางทีก็ออกไปพ่อง มาใหม่พ่อง
ครับ อ๋อ อี้อะเนาะ
ฮะ
อี้กว่าจะมาเป๋นเซตนี่เนาะ
ครับ
แล้วถ้าเสร็จแล้วก็ดึงผ้าอันนั้นออก
ดึงนั้นออก
ดึงออกเสร็จแล้วก็จะมาเป๋นอี้เลย
เป๋นอี้แล้วก็ติดจ๋ำนวนมัน
อ๋อ อันนี้ติดจ๋ำนวนนะ อันนี้ 200 เมตร
ครับ ครับ
ทุกขั้นตอนเหมือนกั๋นหมดเลย
เหมือนกั๋นครับ
ทุกขนาดเหมือนกั๋น
เหมือนกั๋นครับ
ใจ๊เครื่องนี้เครื่องเดียว
ใจ๊เครื่องนี้เครื่องเดียว ตั้งแต่ 25 เมตรจ๋นเถิง 1,000 เมตร
ครับ เพราะนั้นคนทำจะต้องทำ อันนี้จะทำเครื่อง
จะทำขนาดไหน
อ๋อ
ทำแล้วเขาก็ ถ้าเสร็จแล้วเขาก็เอามาแพ็ค แพ็ค แพ็ค ครับ แพ็ค
อันนี้แพ็ค อันนี้แพ็คพร้อมจำหน่ายละ
พร้อมจำหน่าย
ถุงนี่นึ่งมีกี่อัน
อย่าง 50 เมตร ถุงนึ่งจะบรรจุ 50 ลูก
50 ลูก
ฮะ ถุง 100 เมตรจะบรรจุ 50 ลูกเหมือนกั๋น
50 ลูกเหมือนกั๋น
ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ 200 เมตรจะบรรจุ 30 ลูก
30 ลูก
ถ้าตั๋วใหญ่ขึ้นไปอย่าง 500 เมตร 1,000 เมตรก็บรรจุ 20 ลูก
อ๋อ แล้วฝังกระสอบนั้นเรียบร้อยละ
อันนั้นในมัน
ในมัน
อันนั้นในมัน
ในนั่นคือหยัง
ในตี้เฮาทำรูปมันขึ้นมา
อ๋อ
เฮาทำมา
อ๋อ อันนี้คือในมัน
ในมัน เฮาทำมา ครับ ตูนๆ ไว้นี่
ครับ จูน
นี่
อ๋อ อันนี้เป๋นในมันนี่เนาะ
ในมัน เฮาทำมาหื้อละอ่อน แผนกทำตั๋วกระดาษก็หื้อทำกระดาษ
ครับ
ตั๋วแม่ญิงก็หื้อทำตังปั่น
ส่วนมากถ้าเป๋นอย่างอี้จะหื้อแม่ญิงทำ
หื้อแม่ญิงปั่น แม่ญิงมันจะละเอียดหน่อย ใจ๋มันจะเย็นหน่อย อ๋อ มันจะได้มางาม เพราะใจ๋มันจะห้าวหน่อย
แล้วผมหันเครื่องแล้ว นั่นคือเครื่องหยังเหมือนกั๋นกา
เหมือนกั๋นครับ ฮะ เหมือนกั๋น เครื่องเหมือนกั๋น
อ๋อ เอี้ยกา อันนี้ก็เก่าเหมือนกั๋น
ตั๋วนั้นบ่ถ่ายก็ได้ มันในมัน
แต่ว่านี่น้องนี่ก็ต้องทำคนนี้เนาะ
น้องคนนี้
น้องคนนี้ทำ
มันมีอยู่หลายเครื่องกะ สามสี่เครื่อง
อ๋อ มันมีหลายเครื่องนี่เนาะ
นั่นก็แม่น
อ๋อ อันนี้คือวิธีก๋านเบื้องต้นนี่เนาะกว่าจะมา
ครับ อันนี้เครื่องเดิมที่สุด เครื่องที่เริ่มแรกที่สุดคือเครื่องตัวนี้
ตัวนี้นะ
อันนี้เครื่องเริ่มแรกที่สุด
ครับ เก่งเนี่ยป้อหลวงนี่ คนนั้นมันจะเก่งกั๋นตึงเก่งบ่ เนาะ
ครับ
อุตส่าห์คิดวิธีก๋าน
มันก็มา นอกจากว่าเก่งมันก็บ่ใจ้ว่ามันตางหากิ๋นเนาะ เฮาก็ก้อยค้นคว้า เฮา อ๋อ เพราะเฮาบ่ได้เฮียนสูงอย่างเปิ้น
อ๋อ
เฮาก็ใจ๊วิชาตั๋วเก่า
ครับ
ทำมาหากิ๋นไป
นึกว่าไปเฮียนแบบหื้อมีนักศึกษา
เออ บ่มีครับ ผมจบ ป.4 บ่ได้
อ๋อ ครับ
จบ ป.4 แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เฮามาด้านก๋านด้านขายอี้แล้ว ผมก็เลยค้นคว้ามา
ครับ
ตี้ว่าอันใดตี้ว่าตังจะเป๋นตลาดตังศาสนา ต้องเป๋นของตี้ว่ามันจะต้องขายได้ตลอด แล้วมันก็บ่เน่าบ่เสียตวยเนาะ
ครับ นี่เนาะ
มันใจ๊ได้ตลอด
ทำนี่จ๋นกว่าจะส่งปุ๊บ เป๋นขายปุ๊บก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับ เสร็จแล้วครับ
มันบ่มีเน่าเนาะ
ครับ บ่มีเน่าครับ
เออ ได้กำไรทั้งปี๋
ทั้งปี๋
ขายได้ทั้งปี๋
ขายได้ทั้งปี๋
ได้แอ่วทั้งปี๋
ได้แอ่วทั้งปี๋
เออ ถามป้อหลวงกั๋น สาวจังหวัดไหนงาม
ก็งามกู้ตี้เหมือนกั๋นเนาะ
นั่นแหละ งามกู้ตี้เนาะ
งามกู้ตี้เหมือนกั๋น
เออ เนี่ยคือโฮงงานของป้อหลวง
ครับ อันนี้ผมก็ก้อยสร้างมากำน้อยกำน้อย มา โอ้ เมื่อก่อนอยู่นาพวกก็มาก้อยมากึ๊ดสร้างนี่กำน้อยกำน้อย
ครับ
สร้างนี่ก็ได้ประมาณ 15-16 ปี๋แล้ว
16 15 6 ปี๋แล้วเนาะ
ครับ เมื่อก่อนทำอยู่ในบ้าน
แล้วตังปู๊นนะ ตังศาลานะ คือ
อันนั้นเป๋นศาลาไว้พัก บางทีมีแขกมา เจ้าหมู่เจ้าฝูงมา บางทีอยู่ตังในนี่มันฮ้อนก็เลยไปพักกั๋นตังบน เอาไว้นั่งกิ๋นกาแฟกาแฟ
อ๋อ ว่าไงกั๋น ปาผมไปผ่อได้ก่อ
ได้ครับ
อันนี้เฮาหันบรรยากาศโฮงงานแล้วเนาะ
ครับผม
ถ้าอยากได้ฝ้าด้ายสายสิญจน์ตี้มีคุณภาพ
ครับ
ของดีของบ้านเฮา ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของป้อหลวงนี่เลย หรือถ้าอยู่ใก้นี่ก็สวนมาแอ่วได้เนาะ
ได้ครับ
มาแอ่วหาบ้านป้อหลวงนี่ ป้อหลวง ได้ ใจ๋ดีอยู่แล้ว ข้อสำคัญคือโสด <laughs> และอันนี้คือรถเดินทางไปส่งของ
รถลุงโต้นี่จะไปทั่วกู้ตี้ เปิ้นรู้จักลุงโต้
นี่นะ อันนี้มันรถป้อเลี้ยงเลยเนี่ยนะ ป้อเล่นลุงโต้นี่นะ
<laughs>
ถ้าเจ้าหมู่เจ้าจุมอยู่จังหวัดอื่น ถ้าหันรถคันนี้นี่ อันนี้แม่นละเน่อ รถป้อหลวงบุญเลิศ อันนี้มาสู่บ้านพักรับรองนี่บอก โอ้ บรรยากาศดี วันนี้ขออนุญาตบุก อันนี้มีห้องนอนในนี้ตวย
มีครับ มีห้องนอนห้องน้ำตวย แป๋งไว้พักเตื้อ
มี อาวุธสมัยบ่าเก่า มีของโบราณดูนี่หมดเลย
ครับ
อันนี้ก็คือปืนแก๊ป
ปืนแก๊ป
ไม้เต้า
ฮะ
มีแหวอันนั้นใส่เฟา
มี
อันนั้นคือใส่เฟาเนาะ
ใส่เฝ้า อันนั้นใส่เฝ้าปืนบกแต๊บ
อ๋อ
อันนั้นหลาวหาบข้าว
นี่หลาวหาบข้าว โอ้ ยังมีอยู่
มี อันนี้ก็ผักจ้นข้าว
ครับ
อันนั้นก็เปียด น้ำคุหาบน้ำสมัยก่อนเมื่อเฮาเป๋นละอ่อนเนาะ
ได้ครับ หันละ นั่นก็วิทยุ
สมัยเปิ้นเป๋น อันนี้เปิ้นก๊าขายเมื่อก่อนก็ใจ๊ลูกคิด
ใจ๊ลูกคิด
แต่บ่าเดี่ยวมันเป๋นเครื่องคิดเลขไปละ
แม่น แม่น อันนี้ว่าพอมุมนี่คือมุมอย่างนี้ มุมน้ำต้น
ครับ อันนี้น้ำต้น สมัยบ่าเดี่ยวละอ่อนนะครับ ฮู้จักแล้วก้าน้ำต้นเนาะ บ่ค่อยมีละ ณ สมัยก่อนทำฝ้ายก็ใจ๊อย่างอั้นน่ะ ตั๋วนั้นน่ะ
อ๋อ ตั๋วนั้นนี่นะครับ
ตั๋วนั้นน่ะ นั่งหมุน ใจ๊เฟียนหมุน
ครับ ใจ๊เครื่องตั๋วนั้นหมุนนี่เนาะ
ครับ
ยุคแรกเริ่ม คนเฒ่าคนแก่
แรกเริ่มคนเฒ่าคนแก่เมื่อก่อนเฮาก็ไปเซาะจากคนเฒ่าคนแก่นะมาทำ คนเฒ่าคนแก่นะ ประกอบ เมื่อก่อนเปิ้นฟั่นไอ้ด้ายกั๋นเนาะ
ครับ
นี่ อันก็มีนีดจ่อตอง อันอย่างนี้มันก็มีเป๋นของโบราณหมด ขันแดงนี่บ้านเฮาบ่าเดี่ยวละอ่อนนี่บ่ฮู้จักละก้า
ครับ ใผจะบ่ฮู้จักละ
บ่ฮู้จักละ
คนรุ่นนี้ยังมีเหลืออยู่
มีอยู่ <laughs> มีปู๊นแหมเครื่องฮะ
<laughs> โอ้ อันนี้เป๋นมุมโปรดเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเวลาเจ้าหมู่เจ้าจุมมาแอ่วตังบ้านนี่เนาะ
แม่น
มานั่งสังสรรค์นี่พอ
ครับ
พอไปตังนอกตวยเนาะ
แม่นละ
เพราะว่า
เฮาก็เอาไว้พักผ่อนพ่อง อันนี้ ครับ เจ้าหมู่เจ้าฝูงมาเปื้อแขกมากับเฮา ครับ เฮาอยู่ตังปู๊นมากับอันนี้นะ เตื้อมาอยู่กับตังบนนี่อู้กั๋นก็ม่วนดี
โอ้ วันนี้ต้องมีหมดหรือยัง ผมลืม หรือผมลืมถามไป ว่าเหตุจะใดถึง ผมบ่ได้ถามเตื้อเนาะ
ครับ
ว่าเป๋นจะใดถึงต้องมาทำตั๋วนี้
ทำด้ายเหรอฮะ ด้ายนี่คือว่าผมกึ๊ดแล้วว่า เฮาก็บ่ได้เฮียนมาสูง เฮาก็จะไปก๊าไปขายอันอื่น
ครับ
เฮาก็ต้นทุนเฮาก็บ่มี เฮาก็อย่างใดฮะ ผมก็เลย เมื่อก่อนนี้ผมไปเป๋นเซลส์ขายสังฆทาน แล้วผมมากึ๊ดว่า มาดูตลาดแล้ว ก๋านด้ายนี่มีลูกค้าถามหา ผมก็เลยค้นคว้ามาทำ เริ่มแรกผมก็เนี่ยไปเซาะเฟือนจากคนเฒ่าคนแก่อันเก่าๆ นะ มานั่งหมุนแล้วก็ได้วันเนี่ยก็
ครับ
30-40 ลูก ก็ได้กุ้มมาก็ผมก็เอาไปขาย ได้มาก็ผมก็เอาไปขาย แล้วพอดีก็สินค้าตั๋วนี้มันมีคนหันคนฮู้จักมานัก แล้วผมก็กึ๊ดว่า เอ๊ะ เฮาต้องทำหื้อมันเวยกว่านี้
ครับ
เฮาจะต้องเยียะอย่างใด ผมก็เข้าไปค้นคว้าหาเครื่องหาหยังว่าเอาตั๋วนั้นมาไปนะ ลองผิดลองถูกไป
ครับ
ลองผิดลองถูกไป จับพ่องบ่จับหลาย บ่จับก็รื้อแป๋งใหม่แหมเอาจ๋นหื้อมันจับ
ครับ ครับ
แล้วก็มันก็สามารถทำงานหื้อเฮาได้วันนึ่งนี่ก็ ได้ประมาณ 500-600 ลูกบางทีก็เป็นพันลูก
วันหนึ่งนะ
วันหนึ่งเป็นพันลูกก็ได้
ปัจจุบันนี้นะ
ปัจจุบัน
สามารถเร่งได้
เร่งได้
อ๋อครับ
ได้วันเป็นพันลูกก็ได้ ถ้าอย่างช่วงหน้าแล้งพอดีลูกค้าอย่างการบ้านการจองเฮาเปิ้นจะมีงานทำบุญกันนักเปิ้นก็ต้องใช้นักที่ไหนก็สร้างจ้างผมก็ต้องเร่ง
ครับ
ถ้าอย่างช่วงกลางภาษานี่บางทีก็ทำตูนไว้สต็อกไว้เผื่อว่ามันจะออกแรง
ครับ อ๋อ
เพราะผมมาคิดแล้วว่าเราจะไปอาชีพอื่นก็ไม่ได้ว่าอย่างได้นี่มันอย่างได้ก็ศาสนาพุทธนี่มันมีอยู่ตลอดมันตึงบ่าละบ่าขว้างไหนมันจะอิสลามเนาะ
ครับ ครับ แม่นแม่นแม่น มีทุกเดือน
มีทุกเดือนโดย
อืม
ตั้งแต่แต่งงานจนตั้งแต่เกิดถึงตายแล้ว
ครับ
เกิดถึงตายมันถึงได้ใจ
คือถ้าคนเปิ้นเพราะว่าบ่มีปัญญาบ่มีหัวกันค่านี่เปิ้นจะนึกบ่ออกเนาะ
นึกมาออกครับนึกมาออกนึกมาออก
อ๋อ
แม่นผมนี่หาเฮียนแบบพอจบแต่ว่าความคิดของผมเรื่องอาชีพนี่ผมก็อยากจะทำไป
ครับ
เนาะ
โอ้เป็น
ครับอยู่ง่ายจนช่วงลูกเฮียนจบทั้งสองนี่เด้อ
นะ ตอนนี้ลูกจบหมดแล้วเนาะ
ลูก จบหมดแล้วครับ
แล้วลูกสาวก็ไปเปิดในแหมตีหนึ่ง
ลูกสาวจบมาแล้วก็จะไปทำงานก็ว่ามันก็บ่พอกินเนาะก็ว่าเงินเดือนมาเดียวกันนี้เพื่อก็ไปเปิดโฮงได้อยู่ที่หางดงบ้านถวายบนแห่งโฮงหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อันนั้นก็เป็นโรงงานใหญ่เหมือนกัน
โรงงานเหมือนกันโรงงานอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็เพื่อก็ส่งทั่วเนี่ย เจียงใหม่ละปูนแม่แตงฝางอย่างมันเนี่ยกะ
ครับ
แต่แล้วของผมนี่ผมจะต่างจังหวัดลูกค้าผมมีต่างจังหวัดโดยแล้ว
ครับ อาศัยฐานเก่าลูกค้าเนาะ
เป็นอย่างนี้ ครับอาศัยฐานเก่าครับ
อ๋ออู้ถึงว่าถ้านึกถึงด้ายสายสิญจน์บ้านเฮา
ครับ
ต้องมาหาของป้าหลวงบุญเลิศ
ครับผม
หรือว่าของลูกสาวก็ได้
ครับได้ครับ
อ๋อ
ได้ ทำเก้าเส้นมาตรฐานความยาวมาตรฐาน
ครับ ครับ
ความยาวมาตรฐานสามารถเอาไปใช้ได้เลย
อืมบ่ต้องมาเสียเวลาบ่ต้องไปให้คนเฒ่าไปปั่นหลังแล้วเนาะ
บ่ต้องมาให้คนเฒ่าปั้นปั้นสาวและสมัยประเดี๋ยวเขาดึงไปได้เลยใช้ได้เลยเป็นได้เมืองโดยแล้วก็เวลาจะมัดมือก็ดึงก็ง่ายโดย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ครับเปิดโดย
ใครได้ก็เข้าไปติดร้านใกล้บ้านที่สุดกันแล้วกัน
ได้ เข้าไปร้านใกล้บ้านที่ไหนพอได้บุญเลิศมันถึงจะมีหลายร้านมากที่สุดเลยในภาคเหนือ้
โอ ไอ้นี่อันนี้โชคดีของผมที่แต่ตีมาฮู้มาฮู้ตี้เลยนะแล้วก็มาเจอตัวประหลวงด้วยตัวเก่าแท้ๆนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับผม
โอ้ผมก็บ่ฮู้ว่าผมก็ว่าเอ๊ะเปิ้นไปซื้อไปทำกันที่ไหนเนาะ แล้วคนเฒ่ามันยังเป๋มาได้จะเฮ้ยเนาะอ๋อ
<laughs> ครับ บางทีมันก็มองข้ามไปเนาะ
ครับ
เพราะบางทีมันก็มองข้ามไปบางทีเพิ่นก็บ่ฮู้แต่ว่ามันทำที่ไหน
อืมเป็นว่าทำตีนี่จัดกวาย
ครับ
วันนี้ผมลืมถามมันอย่างพวกนี้ โซนนี้ง่อมก็ครับ
ก็มานะง่อมเป็นบางครั้ง
ฮับสมัครก็ฮับสมัครก็แฟนคลับผมนักอยู่นะ
ก็ฟังเถอะเนาะเพราะก็เขาก็ของอี้มันก็ลูกหลาน <laughs> มันก็บางทีก็ง่อมเป็นบางครั้ง
<laughs> เออนะ
เฮาก็ทำงานไปหยังไปมันก็หายไป
ครับ มันก็ทำงานไปไว้เนาะหายไป
ครับ
เอาละบ่ รบกวนป้อหลวงพอหอมปากหอมคอเนาะ
ครับผม
มีหยังจะฝากก่อ
ก็ขอว่าบ้านจองไหนตี้ว่าจะใจ๊ ครับ ด้ายสายสิญจน์ใจ๊หยังก็ ถ้ากึ๊ดใจ๋ได้ก็โทรหา 089-950-4113 ครับ เพราะว่าด้ายนี้ก็ทำ 100 เมตรเป๋น 100 เมตร ได้ขนาดมาตรฐานแล้วก็ 9 เส้นโตยครับ ขอฝากหื้อกับป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮาตี้ว่างานบุญงานคนเฒ่าคนแก่งานมงคลอย่างต่างๆ ครับ
ขอบคุณป้อหลวงนักๆ ครับ